It's no use. Give up.
No. Come on, Tails. Come on, Tails.
คาสิโนมึงโหดมาก
Eggman.
นายนอนกับโซนิก Ice Cap.
Come on, Tails.
The fuck you want?
See you later, Tails.
Shut up. Ah shit.
All right, Tails.
เพราะกูอยู่ข้างหน้านะมึงไม่พูดเลยนะไอ้สลัดอัดผัก
Come on. You made it.
โอ้ Ouch.
See you later, Tails.
นี่ไอ้สัตว์แซงได้ปุ๊บมึงหุบปากทันที Oh like Sonic.
Hey, hey, hey!
Shut the fuck up. Sonic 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 พ่อตายพ่อตาย Sonic Sonic
Eggman's back!
เออกูไม่รู้เลย
He's got the emerald!
เออกูไม่รู้เลย เฮ้แล้วเราต้องไปไหน ทำไมชอบทำอย่างเงี้ยทำมาแต่อะไรไม่รู้แล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนอ่ะ ตุ้มชน โอเคเรายิงไปแค่ครั้งเดียว สูตรเรามีเทลเราต้องโกงได้ แค่นั้นแหละครับ บูม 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 สกรีนบูมบูมบูม วิช โว้โหโห โอ้ไม่ เราเฟล
Oh no! It's Robotnik!
เออครับ
I will make you all pay for this.
เราจะทำให้พวกแกทุกคน ได้จ่ายตังค์แต่เราจะโอเคไปแล้วกัน ดี เย้ โซนวยหัวขี้กูดี โอเค กินเลย
As far back as I can remember, I've been living here on this dark island, always guarding the Master Emerald from anything that could harm it. I don't know why I was given this job, why it was my fate.
เราถามว่าพอใจเหรอ โซนิกทำอะไรอยู่ โซนิกไม่
Duplication 360 Quick scope
Emeralds are sometimes found underground. Try digging for them.
อืมโอเค นี่เธอเป็นแบบนี้
อะไร โอ้
ที่ผมทำมา
โอ้ ยิ่งใหญ่ เกาะที่เราเห็นตอนเราเดินไปมันไม่เห็นใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
I'll probably be on this floating island forever. Guarding the Master Emerald again. I may not know the whole story behind this, but perhaps it's better that way. I'm at peace once more.
แล้ว พอใจเหรอ อ๋อ นึกออกแล้ว งอ สลัดผักสลัดผักไม่อู้ กับ งอ งอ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 
I'm so happy!
โอ้
I'm going to try my best too!
งออออองอ จะ ยี่ ปิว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  จะข่าวว่าตรงนี้มีน้ำ เมื่อกระโดดมา ไม่โดนน้ำไม่มีเสียงจอมแจมมาเลยเลย จะ ปิว ตีน
Yoo-hoo, Froggy!
โยโลฟอก กี้
Come out.
เฮลโลฟอกกี้นายถือมันได้ไง หวัดดีอีลิง ไอ้เหี้ยลิงเนี่ย ยุ่งจริงเลย ไปชิบหาย เนี่ยเป็นไงครับตกลิง มันปลาหรืออะไรก็ไม่รู้ มันไม่เหมือนปลาเลย
Something's biting! Froggy!
Mission complete.
Mission คำพวยหัวขีด เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
Mission complete.
This frog is absolutely vital to my plan.
ทำไมต้องเป็นกบตัวนี้
I command you.
Data unavailable.
ตาตา ไม่สามารถจะ
You don't even know?
กระโปรงใจเย็น บูมโกโก้ครันช์ เดี๋ยวนะข้างหลังนี้มันเป็นเลือดหมดเลย เหรอ
Why are you letting us go?
ทำไมนายถึงปล่อยให้เราไป ไม่รู้ไม่ต่อไปละ
It is dangerous here.
ที่นี่มันอันตรายหัวคาย ว่าชิบหายแล้ว แต่ระเบิดยิ่งใหญ่มาก ไม่เป็นไรก่อนที่ฉันจะมาฆ่านายฉันฆ่าตัวตายไปครั้งหนึ่ง
E-103 Delta, rescue complete.
<laughs> หินบังมองไม่เห็น เฮ้ย hello อยู่กันเป็นบอยแบนด์เลยนะ อ้าว shit เก็บสิครับ เก็บเราอยากได้เราอยากได้ ดึงกูขึ้นไป โอ้ ไอเวน ขอร้องดึงกูขึ้นไปเถอะ โอเค เอ็มมารวยหัวข้อนี่คือตอนที่เกาะ ตกลงมาข้างล่างนี้ณเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือ Station Square น้ำในท่อพวกนั้น ก็ได้ขยับและสั่นไหว ผิดธรรมชาติ ในขณะที่เมืองนั้น ยังมีคนอยู่ตามปกติ น้ำก็ไหลมาเทมา และเนื่องจากน้ำมหาศาลที่มาจากตัวเคออส ทำให้ น้ำแตกไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ทำให้เมือง เกิดพังพินาศเพราะน้ำทะลักเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ เนื่องจากเคออสกำลังปรากฏตัว บูมโกโก้ครันช์ สุดยอดหัวคอด บูม น้ำทะลักเข้ามา และก็เกิดเป็น เมืองที่พังพินาศ มีน้ำไหลออกมา และก็มีบางอย่างกำลังโผล่มาพุชวิง เรารู้ดีเราจำได้บูม ยิ่งได้ นั่นก็คือ Chaos ยอตะโกน ลำคา ทำให้ Chaos Emerald บินหายไป และเปลี่ยนเป็นสีเทาใช้งานไม่ได้
He's absorbed the emerald's power.
ดูสิเขาดูดพลังไปหมดเลยอ่ะ คือ Chaos เอาแต่พลังด้านลบของอี
Toward each other can make them work.
พวก Emerald พวกนี้ไปทำให้ยังเหลือพลังด้านบวกไปอยู่ และสามารถลดใช้กับโซนวอลคิดได้
Awesome power.
โอเค โซนิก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  โอเค กลายเป็นซูเปอร์สูหน่วยหัวคิก Perfect Chaos นี่ Perfect นะน่าเกลียดมาก เอ้ยแย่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 แล้วแย่แล้ว แย่เลยหัวแค้วแย่เลยแย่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 ชิบหายชิบหายชิบหายหัวคายชิบหายหัว บูม เฮ้ยเรียนอีกแค่ห้าไม่ โอ้ โอ้ไม่อย่า ขอร้อง แต่เราก็หมดแล้ว19 เหรียญ19 เหรียญมันต้องทัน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 อู้อู้อู้ไม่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  นี่2 นาที yes <laughs> นั่นแหละครับ Feel so amazing.
Hey, I'll play with you some other time.
เอาไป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 ไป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 เอาไปเอาไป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 เอาไปมาบินไปด้วยกันเถอะ จับมือกัน เอ้ยไม่จับมือแย่ เย้ ไรที่สุดเราก็เล่นจบแล้ว เซกา ฟิน